เต็มที่นะเว้ย
เข้าที่
จัดดักเงินเลยสองหลัง
ระวัง
ใจเย็นๆใจเย็นๆไปเลย
ออกแล้วครับตอนนี้ออกแล้วครับ
ที่ล้อเปลี่ยนพอแบงค์เยอะ
ออกแล้วครับตอนนี้ออกแล้วต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างคนต่างวิ่งจี้กันแล้วตามจี้กันไปดีๆโอ้ต่างคนต่างไปมองหน้ากันต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปไม่สนแล้วครับตอนนี้จะเอาเงินรางวัลอย่างเดียวก็มาจากไหนสีเหลืองสีเขียวไม่ใช่สีแดงกับสีส้มสีแดงสีส้มสีดูนี่มาตามหมดตามมีทั้งจี้ตามแล้วโอ้โห ไปแล้วซ้ายขวาซ้ายขวาว่าไงครับไอ้นิดเดียวตามไปตามไปเกือบถึงแล้วตามไปตามจี้ตามจี้
ไปแล้วครับสีแดงสีแดงสีแดงไปแล้วสีแดงแซงสีแดงแซงแล้วเอาแล้วครับสีส้มตัวแล้วสีส้มแซงสีแดงแล้วเร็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 วเอาเร็ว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 ไปเร็ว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 เอาเร็วเร็วเร็วจำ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 เอาสีแดงเร็วสีแดงเร็วสีส้มจำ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 เอาจำไปแล้วจำไปแล้วเอาเร็วสีแดงสีแดงเร็วสีแดงเร็วสีส้มแล้วแซงแล้วหมุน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 เร็วเร็วเอาเร็วเร็วเร็วเอาสีส้มเร็วน้อยสีส้มเร็วน้อยเดี๋ยวนักคอเร็ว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 เอาสีส้มไปแล้ว สีแดงลงไปจากเจ้าสีแดงอยู่ที่เตาเร็วเอาเร็ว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 เอาเราใครจะถึงก้อนใครจะถึงก้อนเอาแล้วครับสีแดงถึงก้อนสีแดงถึงก้อนเอาสีแดงถึงเอาสีแดงถึงถึงแล้วเปลี่ยน
อ๋อสุดยอดทุกคนได้ถึงเส้นชัยแล้วครับปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับอ๋อสีแดงสีส้ม
เดี๋ยวขอใส่ชูชีพนะ
โอ้ยเร็วเร็ว
รอบพิธีกรเสียงวัวนี่ก็เป็นเอกหนังเอวีเป็นหน้าดีกว่า ป่าไปแล้วเว้ยตั้งแต่ถึงแล้ว
นี่ขยับมาหน้านะโอ้ยมันไม่ได้เรื่องเหรอ
มันจะลองหัวแล้วเราจะไม่แม่ตัวไหนไปตาย ตีหัวนี่นะลูกว่าหักเลย
โอ้ไอ้เหงาเอ้ยฮะ บอ
ถ้าว่าไอ้นี่วนดีแล้วนะ
มา ใกล้ๆใกล้ๆ
อ๋อตอนนี้กลับมาแล้วครับอีกครับสีน้ำสุดท้ายครับสีน้ำเอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหพวกเราพวกเราสีกันแล้วนะครับพี่น้องเอา
จะได้เรื่อง
เอาแล้วตอนนี้ว่ายังไงตรงนี้ว่ายังไง ไม่ได้อย่างไร คุณดูว่ามาดูตะวันตะวันอยู่ที่เราพี่น้องพี่สาวกันนะ ตอนนี้ตามนะครับดูดีดูดีตามตามพี่ดีตามต้องดูดีต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปไม่สนใจกันต่างคนต่างมุ่งหน้าเข้าสู่เส้นชัยเดี๋ยวเป้าหมายคือเงินรางวัลพันเอ็นอีก7
ฮะ มันจีแรงหมดมันจีบื้อ
บาทว่ายังไงครับว่ายังไงตอนนี้ดูดีดูดีบ้างว่าไม่มองหน้ากันต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างไม่สนใจกันไม่นับยากกันตอนนี้เป้าหมายคือเส้นชัยอย่างเดียวไอ้พี่ ได้กันยังเอาเปียงยางเนี่ยมันหมูยนมันจะถึงสักเดียวมาไปเร็วเร็วเร็วแหมแล้วตามตามตามอ้าวตีมาเร็วพายนะกลับพายนะโอ้
ไป สีแดงไปกวักมากวักมา
หาที่บอกเลยเรา บอกอย่างเร็วเร็วไอ้ปีนี้กันล้อคุณได้ล้อของกันรอแต่ว่า
เอาแล้วครับสีแดงสีแดงยังนะสีแดงสีแดงวันตะวันสีแดงวันตะวันเร็วเอาสีส้มเอาจ้ำจ้ำจ้ำเอา แล้วครับกล้วยกล้วยอยู่ไหนกล้วยกล้วยเร็ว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 กล้วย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  เอาสีแดงเร็วสีแดงเร็ว ปัดเต้า มาแล้วครับสีส้มมาแล้วสีส้มนำมาแล้วใจเย็นครับใจเย็นสีส้มมาแล้วสีส้มมาแล้วเอาสีส้มจ้ำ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 เอาเร็ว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 เอาเข้าถึงปุ๊บตักเราแล้วครับเอาแล้วครับสีส้มสีส้มสีส้มเข้าเส้นชัย เอาแล้วครับสีแดงสีแดงเร็วสีแดงเร็วสีแดงทางซ้ายหัวจ้ามาเพ่ก่อนมาเพ่ก่อนเร็วเร็วมองเลยจระเข้เดี๋ยวก่อนมาเพ่มาเพ่เดี๋ยวเร็ว มาครับเอามามามา มาครับมาจะก้อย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 นั่นมันถึงมามาครับเอาถึงไหนจ้ามันเอาเร็วๆ พนาเพครับพนาเพพอถามบนให้พอถามว่าพอถามบนให้อ้าว
เดี๋ยวน้องเหลือสามลำมันเดี๋ยว ใจสีแดงก่อนเดี๋ยวใจสีแดง
มาแล้วครับสีแดงใกล้เส้นชัยแล้วจามันไฟเปิดพัดตะวันนั้นหน่อยเอาละครับต่อไปนะครับนักกีฬาพายเรือยาวนะครับเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเลยเอาละครับเดี๋ยวเราเปิดถึงฟังก่อนเรือยาวไปออกเนาะเอาพี่นั่งกันก่อนนั่งก่อนใจเย็นๆ เอาละพี่ทำจ้าโอ๊ตนักหายจ้า คอยเปิดตั้งสมาธิกันหนึ่งคน พี่ท้องคาถาไก่ท้องไว้ทำคาถาไก่ท้อง มาแล้วครับถึงแล้วจะถึงแล้วน้อยเดี๋ยวพอเป๊ะครับทำอันพอฉลามพอป่าลงมาเลยมาเลยมาเลย ถึงแล้วถึงแล้วมาแล้วไก่ทองไก่ทองมาแล้วจะเจอชาละวันไหมไก่ทองมาแล้ว มาล่างเหมาผืนหน้าเหมือนก้านี่ มาแล้วน้อยเดียวน้อยเดียว น้อยเดียวครับน้อยเดียว น้อยเดียวน้อยเดียวน้อยเดียว น้อยเดียวครับพวกเอา ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย